8 มิถุนาช่องป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 457 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทุกคนทุกท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือว่าท่านชาย คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกคนทุกท่านนะรวมถึงคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆบรรดาชาวนักสะสม FC พบกันวันนี้เป็นวันที่ 8 เดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2567 EP ที่ 457 ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายการเหรียญที่ช่องของป.ปลานั้นนำมาแบ่งปัน FC ฮะบางครั้งบาง EP เหรียญก็มีไม่เยอะมีไม่มากเนาะก็มีแค่ไหนป.ปลาก็พยายามจะนำมาแบ่งปันกัน เท่านั้นไปก่อนนะก็อาจจะมีเหรียญผลิตมากหาง่ายได้รับความนิยมซื้อขายกันเกินหน้าเหรียญได้หรือไม่ก็ผลิตน้อยหายากแต่มีราคาค่อนข้างสูงอะไรประมาณนั้นก็ต้องเข้ามาติดตามต้องเข้ามาศึกษาหาความรู้ FC ฮะสำหรับนักประชาชนชาวไทยเรา ที่กำลังเข้ามาศึกษาเหรียญต้องการเก็บสะสมเหรียญกระสาบไทยเรา FC ฮะเดี๋ยวป.ปลาจะเริ่มแบ่งปันกันเลยเนาะจะได้ไม่กินเวลามากนักโอเคนะฮะ ด้านบนสุด FC ฮะด้านบนสุดถึงจะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานก็ตามแต่ FC ดูสภาพนะฮะเขายังมี ความสวยงามอยู่สำหรับเหรียญ1บาทเรือหงส์ปีพ.ศ. 2520 ใครอยากได้ FC 5ก็ประมาณนี้เนาะก็มาหลายคนหลายท่านเราก็ส่งมาคนละเล็กละน้อยสภาพก็อาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมดแต่ให้ FC ดูเนื้อในของเหรียญนะฮะ FC นะให้ดูเนื้อในของเหรียญดูให้เป็นเห็นกันชัดๆ FC ฮะก็มีสภาพผิวค่อนข้างสวยก็เลยทีเดียวถึงผ่านการใช้งานราคาไม่แพง FC ฮะราคาไม่แพงเหรียญละ3บาทเท่านั้นเองโอเคเนาะหลังจากนั้น FC มาดูแถวที่2ป.ปลาก็พยายามเอามานำเสนอเล่น ตรงนี้ที่จริงป.ปลาจะรอให้ครบชุดใหญ่แต่ว่าป.ปลาก็เอาลองมาลองดูก่อน FC ฮะนี่คือเหรียญ 25 สตางค์หมุนเวียน50 สตางค์หมุนเวียนแล้วก็1บาทหมุนเวียนปีพ.ศ. 2539ป.ปลาว่า ปี 39 นั้นเป็นปีที่น่าเก็บสะสม FC ฮะเนาะสำหรับตัวป.ปลาเอาใครอยากได้ฮะป.ปลาก็มาวางติดๆไปมานำเสนอเล่นไป25 สตางค์หมุนเวียน50 สตางค์หมุนเวียนแล้วก็1บาทหมุนเวียนเป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่9เป็นรูปแบบพระเศียรเล็ก FC ฮะนะเป็นปี39ใครอยากได้เนี่ยป.ปลาทำให้แบบนี้เอาปี39ไม่รู้ละเล่นไม่เล่นป.ปลาไม่ได้ว่าอะไรก็ลองดูก่อนนะฮะอ่ะ ขายชุดละ10 บาท ชุดละ10 บาทปี39เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวจะมีเหรียญ5บาทมีเหรียญ10 บาท โอเค FC ฮะเราก็จะรวบรวมปี39ยังไงเดี๋ยวคอยติดตามกัน FC ฮะอันนี้เป็นชุดเล็ก5 25 สตางค์50 สตางค์แล้วก็เหรียญ1บาทปี39ชุดละ10 บาท FC ฮะก็เป็นการนำเสนอก็ไม่รู้เหมือนกัน FC ก็ต้องลองดูนะเนาะเพราะว่าเป็นช่องที่นำเสนออยู่แล้วหลังจากนั้นขยับมามีนักสะสมเขาถามป.ปลามามากว่ามีแบ่งปันไหม มีแบ่งปันไหม FC ฮะสำหรับเหรียญ1บาทหมุนเวียน <coughs> ปีพ.ศ. 2536 ปีพ.ศ. 2536 FC ฮะ เลข 6 นั้นมีทั้งเลข 6 ม้วนเล็กและม้วนใหญ่ ใครเคยได้ยินข้อมูลเหรียญเหล่านี้ไหมย้อนหลังไปเป็น10 ปี นะร่วมๆหลายปีนั่นแหละ FC ฮะก็จะมีการประกาศมีการนำเสนอเหรียญ1บาทหมุนเวียนปีพ.ศ. 2536 ที่มีรูปแบบม้วนเล็กม้วนใหญ่ FC ฮะแต่ย้ำก่อนนะฮะปอปาเอามานำเสนอลองแบ่งปันดูแต่ปอปายังไม่รับเข้านะฮะเพราะเป็นปอปาพยายามจะเก็บข้อมูลย้อนหลังของงานเหรียญประมาณนั้น FC ฮะวันนี้เราก็ลองมานำเสนอดู FC ฮะลองดูก่อนนะเลข 6 ม้วนเล็กและม้วนใหญ่และม้วนเล็กเหมือนกับว่าม้วนเล็กม้วนใหญ่ที่จริงปอปาต้องวางม้วนเล็กก่อนใช่ไหมถึงจะเรียกคล่องใช่ไหม FC ฮะง่ายๆฮะเราทำเป็นคู่ไว้เลยคู่ 6 ม้วนเล็กและ 6 ม้วนใหญ่ FC ฮะถ้าถามว่า แบบไหนหายากก็ต้องบอกว่าถ้าส่วนตัวปอปานะฮะที่หามาเป็น10 ปีเนี่ยปอปาก็ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาหานะฮะก็มีประมาณ 50% ที่ตั้งหน้าตั้งตาหาเก็บไว้ตั้งแต่ปอปาย้อนหลังไป10 ปีแหละปอปาก็เลยศึกษาแล้วว่าม้วนเล็กหายากกว่า FC ฮะม้วนเล็กกับม้วนใหญ่ใครอยากได้ฮะคู่ละ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะคู่ละ20 บาท FC ฮะคู่ละ20 บาทไม่เล่นปอปาก็ไม่ว่าอะไรเพียงแต่นักสะสมเขาถามมานะก็มีการซื้อขายหลังไมค์กันบ้างแล้วแหละปอปาก็ลองดูแต่ก็ไม่เยอะ FC ฮะเพราะว่า ต้องนำเสนอกันจริงๆจังๆ นะถึงจะมีคนเล่นไหมก็ต้องมาลองดูบางอย่างก็ยังไม่มีนักสะสมเล่นปอปาก็เข้าใจนะปอปาเคยนำเสนอไปหลายสิ่งหลายอย่างฮะก็ยังไม่กระเตื้องขึ้นก็มีอันนี้บอกตรงๆ ก็ยังเดินหน้านำเสนอกันต่อ FC ฮะ1บาทหมุนเวียนเหรียญรัชกาลที่9เลข6ม้วนเล็กม้วนใหญ่ผ่านการใช้งานเอาใครอยากได้เอาคู่ละ15 บาทดีกว่านะคู่ละ15 บาทไปก่อนดีกว่า FC ลองดูนะฮะที่ถามมาม้วนไหนหาง่ายก็ต้องเป็นม้วนเล็กนะเลข6ม้วนเล็กเอ้ยโทษที FC โทษที่หายากก็คือเลข6ม้วนเล็กโอเคนะฮะเนาะเรามีกันไม่กี่คู่ FC ฮะประมาณ10คู่นี่แหละ อ่ะนะก็มีการซื้อขายหลังไมค์ในช่องของปาปาก็ลองดูกันก่อนก็เลยมาวางหน้าช่องวางหน้า EP ดูนะ FC ฮะลองดูกันก่อนเนาะเลข6ม้วนเล็กม้วนใหญ่คู่ละ15 บาทผ่านการใช้งานหากเป็นสภาพสวยราคาก็สูงอย่างแน่นอนเพราะเหรียญรัชกาลที่9เนี่ยปาปาบอกเลยนะว่า <coughs> หากเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานอนาคตน่าจะมีอนาคตเร็ว นะโอเคนะฮะนี่ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานแต่ม้วนเล็กหายากกว่าม้วนใหญ่ก็คล้ายๆกับเหรียญ1บาทปี29ช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาวแล้วเพียงแต่ว่าเหรียญนั้นเขาผลิตน้อยหายาก FC ฮะอย่างนี้เขาผลิตมากยังหาพบเจอกันได้แต่ที่หายากจริงๆก็6ม้วนเล็กโอเคนะคู่ละ15 บาท FC เป็นการนำเสนอเฉยๆนะไม่เล่นก็ยังไม่เป็นไรนะปาปาก็จะลองนำเสนอนานๆมานำเสนอครั้งแต่ถ้าหากมีนักสะสมเขา ยอมรับเราค่อยว่ากันใหม่โอเคเนาะเรายังไม่รับซื้อนะฮะเลข6ม้วนเล็กม้วนใหญ่ยังไม่รับซื้อให้ปาปานำเสนอก่อนหลังจากนั้น FC ฮะเอาถึงตรงนี้ใช่ไหม <coughs> จบจาก6ม้วนเล็กม้วนใหญ่และเป็นข้อต่อของเหรียญ1บาทพญาครุฑปี17สภาพผ่านการใช้งานวันนี้เหลือไม่กี่เหรียญ FC ฮะ เหรียญละ25บาทสภาพก็คือเกรด C ไร้ขาแว่นไร้ขาแว่นคือเกรด C ที่เราซื้อขายกันเหรียญละ20 บาท25 บาทณปัจจุบันวันนี้หลังจากนั้น FC ขยับมาดูฮะมีขาแว่นลำไรเหรียญละ30บาท ประมาณนี้แหละ FC ก็ดูเอานะเหรียญละ30บาท พยายามย้ำแอดมินแล้วว่าต้องขอขาแว่นแจ่มจริงๆนะที่ป้าป่าจะรับซื้อเข้าให้ราคาเกิน20บาทฉะนั้นก็นะแบบนี้เราอาจจะ ต้องให้แอดมินเช็ครายละเอียดของเหรียญค่อนข้างจะ รายละเอียดมากหน่อยโอเคนะ FC ฮะเอามีขาแว่นระดับนี้คมชัดระดับนี้ใช้คำว่าระดับนี้ FC นะเหรียญละ30บาทโอเคเนาะมีกันแค่4เหรียญ หลังจากนั้นขยับมาดู FC ฮะนานแล้วเราไม่ได้เข้ามาก็เป็นเหรียญ1บาทที่ลึกโปรยข้าว FC ฮะสภาพผ่านการใช้งานน้อยบวกเก่าเก็บอย่างเงี้ยสภาพวันนี้ป้าปาให้สภาพเท่าเทียมกันเลยไม่ว่า1บาทโปรยข้าว1บาท3รอบ1บาทเสด็จ และ1บาทดับมีเสด็จ2เหรียญแล้วก็1บาท WHO วันนี้ป้าปา จะบอกว่าสภาพใกล้เคียงกันทั้งหมดเลยไม่มีขาวซีดนะไม่มีขาวซีดเขาหมองคล้ำหมองคล้ำใน FC ฮะสภาพเขาเป็นเหรียญเก่าเก็บดีกว่าขาวซีดนะฮะสังเกตดูว่าเหรียญเขาจะหมองคล้ำไหมฮะนะโอเคไหมคำว่าหมองคล้ำเนี่ยสภาพจะดีกว่าเหรียญผ่านการใช้งานขาวซีดFC ฮะใครอยากได้วันนี้ปาตีราคาเท่ากันหมดเลยเดี๋ยวไล่ดูก่อนFC ฮะ1บาทโปรยข้าวเหรียญละ70บาท3รอบเหรียญละ70 2เหรียญ FC ฮะหลังจากนั้นก็มาเสด็จนี่มีเหรียญเดียวเนาะปอปาพลาดเองเสด็จก็70 FC เพราะสภาพใกล้เคียงกันทั้งหมดเลยแต่ว่าพอมาถึง WHO เนี่ยองค์การอนามัยโลกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมใช่ไหมเอ่ยเหรียญนี้ขอ80บาทแล้วกัน นะปอปาย้ำนะฮะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแต่ไม่ใช่ผ่านการใช้งานโชคโชนเกือบจะเป็นเหรียญเก่าเก็บด้วยซ้ำดูเอาเดี๋ยวปาถ่ายดูใกล้ๆอ่ะ นะนี่เป็นเหรียญเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานด้วยซ้ำอ่ะแต่ปอปาบอกให้แบบสบายใจนะ FC ปอปาอยากสบายใจด้วยเอาเป็นเหรียญเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานนั่นแหละแต่ปอปาบอกว่าผ่านการใช้งานบวกเก่าเก็บเก่าเก็บคือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะ FC ประมาณนั้นอ่ะ FC ฮะเหรียญละ70บาทเท่านั้นเองนะมามี WHO เท่านั้นเองที่เหรียญละ80บาทเอาให้ดูสภาพเหรียญแล้ว โอเคเนาะจบละขยับลงมาด้านล่าง FC ฮะเป็นเหรียญที่ ผลิตน้อยหายากในชุดสตางค์ปีพศ 2500 แต่นี่เป็น1บาทนะฮะ1บาทปีพศ 2500 FC ฮะอยู่ในชุดสตางค์ปีพศ 2500 สมัยรัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากที่สุดในชุดสตางค์จำนวนการผลิตก็ประมาณสัก3ล้านกว่าเหรียญแต่เหรียญนี้ได้รับความนิยมมาตลอด FC ฮะ เราก็ซื้อขายกันตามสภาพ ใครอยากได้1บาทปีพศ 2500 สภาพผ่านการใช้งาน FC 5ก็ประมาณนี้นะก็เอาสังเกตดูเอา สังเกตดูเอาปอปาให้ราคาเท่ากันทั้งหมดเลยณวันนี้ FC ฮะนะ สภาพเขาอยู่ที่เหรียญละ ประมาณ70 บาท FC นะถ้าสวยกว่านี้ก็80 90ถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงๆก็ดับโน่นเลยประมาณ200เลย FC ฮะเหรียญนี้มีความพิเศษที่ปาปาเคยบอกไปนะก็มีหลายเนื้อโลหะที่อยู่ผสมอยู่ในเหรียญนี้ FC ฮะเอาใครอยากได้วันนี้ ทั้ง4เหรียญเหรียญละ70 บาทเท่านั้นเอง FC ฮะ <coughs> ที่จริงเป็นเหรียญสวยนะเหรียญสวยเขาผ่านการใช้งานเจ้าของเหรียญเขาทำมายังไงไม่รู้ปาปาไม่มั่นใจนะแต่เขาถึงก็จะทำความสะอาดแต่เขาก็ทำได้สวยอะนะเอาเหรียญละ70 บาท <coughs> หลังจากนั้น FC ฮะ มาดูเหรียญละ13 บาทมีกันไม่กี่เหรียญอ่ะเป็นเหรียญที่อยู่ในเอาง่ายเป็นปี 40 อะนะพูดไปก็ยาวปี 40 FC ฮะณปัจจุบันวันนี้ก็ซื้อเข้ากันไม่เยอะแล้วเนี่ยราคาค่อนข้างถูกเมื่อราคาถูกปั๊บปาก็ drop ราคาลงเพราะว่าเป็นเหรียญอยู่ในชุดของเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนที่ได้รับความนิยมแหละแปลว่าปี 40 นั้นจำนวนการผลิตเขามากนะพอมากจริงๆเหรียญเผยโฉมมาเยอะฮะนะการตลาดก็ทำราคาเหรียญไว้ที่รับซื้อเข้าก็ไม่เกินเหรียญละ11 บาทอะไรเกินหน้าเหรียญไปเนี่ยเอาปาขายให้เหรียญละ13 บาท แน่นอนนะขายออกเหรียญละ13 บาทรับซื้อเข้าก็11 บาทตอนนี้ต้องทำใจเอา FC ฮะเมื่อราคาเหรียญลงนะเมื่อก่อนปารับซื้อให้ราคาเท่าไหร่แพงเลยแหละแต่เมื่อตลาดเหรียญเขาเล่นหากันแค่นี้เอา FC ฮะปาขายให้เหรียญละ ให้13 บาทวันนี้ไปเลยมีไม่กี่เหรียญผ่านการใช้งานประมาณนี้แหละ FC อ่ะจบจาก 40 มาดูปี 44 FC ฮะปี 44 นะปี 44 รู้สึกว่าอาจจะมีกี่เหรียญนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน FC ฮะปี 44 เหรียญละ18 บาท เหรียญละ18 บาท FC ฮะ ราคา drop ลงตามท้องตลาดเหรียญเนี่ยราคาขายออกเมื่อก่อน20 บาทใช่ไหมตอนนี้ drop ลงแล้วแน่นอนราคารับซื้อเข้าก็ต้อง drop ลงอยู่แล้วเนาะหลังจากนั้นมาดูแถวที่2ของเหรียญ10 บาท FC ตรงนี้ปีอะไรตรงนี้ FC ไม่ใช่นี่ มาถึงตรงนี้ก่อนFC ฮะยังพ่วงปี 44 มาอยู่นะปี 44 มีเราหลายเหรียญเหมือนกัน FC ฮะเหรียญละ18 บาทนะ FC ฮะเราลองมาดูปี 43 กันบ้างปี 43 เนี่ย เจอน้อยกว่าปี 44 นะก็ยังไง FC ฮะปาจะลองขาย20 บาทดูก่อนนะใช้ราคาเดิมดูก่อนเพราะปาลองสังเกตดูแล้วปี 43 เนี่ยมาน้อยกว่าปี 44 โอเคปาเข้าใจว่าจำนวนการผลิตต่างกันไม่กี่เหรียญเองนะก็หลักล้านเช่นเดียวกันแต่ว่าปี 44 กับ 43 มันแตกต่างกันตรงหลักหมื่นนะปลายหลักหมื่น <coughs> โอเคนะ FC ฮะปี 43 เหรียญละ20 บาทปี 44 เหรียญละ18 บาทหลังจากนั้นขยับมาดูเหรียญปีพ.ศ. 2534 FC ฮะเหรียญละ40 บาทเท่านั้นเอง เหรียญละ40 บาทเท่านั้นเองทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเหรียญผ่านการใช้งานนะ FC ผ่านการใช้งานก็ค่อนข้างจะนั่นแหละอยู่ในเกรดราคานี้แหละ FC มาหลังจากนั้นจบจาก 34 มาดู 42 42 FC ฮะก็เหรียญละ40 บาทเช่นเดียวกันนี่คือเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะผ่านการใช้งานระดับเกรดนี้เลยถ้าผ่านการใช้งานแล้วสภาพผิวสวยกว่านี้ราคาสูงกว่านี้นะ FC โอเคไหมฮะเดี๋ยวปามีเหรียญที่ผ่านการใช้งานน้อยเข้ามาเดี๋ยวปาก็ต้องแบ่งปันราคาสูงกว่านี้ปาบอกแค่นี้เลยจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามโอเคเนาะปาก็จะทำไปเรื่อยๆปี 42เหรียญละ40 บาทเช่นเดียวกันกับปี 34 FC ฮะหลังจากนั้นมันเป็นปี 41 FC ฮะปี 41 นั้น หายากอันดับ2เหรียญแรก FC ฮะดูขอบนะฮะไปตามขอบเลยเหรียญนี้ ปี 41 แท้ๆนะ FC นะสภาพผิวก็ผ่านการใช้งานแต่ขอบเขาชำรุด เนี่ยประมาณเนี้ยเหรียญละ50 บาท ฉะนั้นใครที่ถือปี 41 ไว้เนี่ย ก็ต้องดูนะฮะปารับซื้อเข้าตามสภาพถ้าขอบชำรุดรอบเหรียญเลยอาจซื้อขายไม่ได้ฉะนั้นอย่าไปเหมามานะฮะ FC นะอย่าไปเหมามานะฮะปารับซื้อตามสภาพถ้าขอบเสียจัดๆปาไม่รับซื้อเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเอาปี 41 FC ฮะเหรียญนี้เหรียญละ50 บาท2เหรียญนี้ไม่รู้ละปาขอเหรียญละ80 บาทไปก่อนไม่เต็มพิกัดเหรียญละ100พูดอย่างนี้เลยนะฮะไม่เต็มพิกัดเหรียญละ100 2เหรียญนี้เหรียญละ80 บาท เหรียญนี้เหรียญละ50 บาทโอเคเนาะจบจากเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนละเราขยับมาดูเหรียญ10 บาทมีกันไม่กี่เหรียญมีประมาณ3เหรียญ FC ฮะนี่คือ10 บาทนิกเกิลตรงนี้เป็น10 บาท2สีตรงนี้จะเป็น10 บาทสีเดียวนะวาระเนี่ย FC ใครอยากได้ฮะเหรียญละ ไม่ผ่านการใช้งานนะดูสภาพเอาเหรียญนี้เป็นวาระย่อยก็ที่เรารู้กันนั่นแหละเหรียญละ30รู้สึกจะ35 บาทมั้ง FC นะลองดูก่อนแต่ว่าลายสื่อนั้นเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมจำนวนการผลิตก็ไม่น้อยหรอกแต่ปาก็ต้องนำเสนอราคาอย่างนี้ไปก่อนนะFC ฮะเหรียญละ80 บาท80 บาท สวยไม่ผ่านการใช้งานหน้าหลังลายสือนะ <coughs> โอเคเนาะอันนี้เป็นเนื้อนิกุ้ง <laughs> เนื้อนิกเกิล <coughs> นิกเกิลวาวับเลย อันนี้ก็เป็นนิกเกิลก็คล้ายๆว่าเขาจะมีผิวแบบนี้ก็สวยเป็นคนละแบบโอเคเนาะแต่ไม่ใช่เหรียญผ่านการใช้งานขาวซีดนะฮะนะดูลายสือนี่ผิวเดิมๆนิกเกิลลุ้งเลยนะเหรียญละ80 บาทโอเคไหมฮะหลังจากนั้น <coughs> มาดูกาญจนาภิเษกเหรียญละ ประมาณ70 บาท FC หรือ60 บาทนี่แหละนะเพราะปาได้มาหลายเหรียญเหลือเกินเอาใครอยากได้ฮะก็น่าจะประมาณ60 บาทหรือเปล่านะไม่ผ่านการใช้งานนั่นแหละแบบมีอุธรรมดานะ20 บาท ที่เราลึกกาญจนาภิเษก เหรียญธรรมดาปกติธรรมดาไม่ผ่านการใช้งานสวยงามมาก FC นะประมาณ 60-70 ไปถามแอดมินดู60 มั้ง EP เนี่ยเพราะเห็นแอดมินเขาเอามาหลายเหรียญนี่ได้มาหลายเหรียญนะโอเคเนาะ20 บาทกาญจนาเอาเหรียญละ60 บาทนั่นแหละไปก่อนเลย EP หน้าค่อยว่ากันใหม่นะหลังจากนั้นก็ขยับมาดู FC ฮะตรงนี้ก็เป็น20 บาทที่ลึกนะ นี่คือเหรียญ20 บาทที่ระลึกสภาพค่อนข้างสวยงามบอกแค่นี้สังเกตดูเอาด้วย FC นะดูสภาพเหรียญ ไล่มา FC ฮะบืด13 วาระไม่ซ้ำ FC 13 วาระไม่ซ้ำ ชุดนี้ตั้งไว้ที่450 บาท13 วาระไม่ซ้ำ FC ฮะไม่ใช่เป็นเหรียญขาวซีดผ่านการใช้งาน เป็นเหรียญเนื้อนิกเกิล อมทอง ซะส่วนใหญ่ ภายใน13 เหรียญก็จะอยู่กันที่90 97 98% ทีเดียวสำหรับเหรียญเนื้อนิกเกิลอมทองโอเคเนาะ13 วาระ FC ฮะไปบวกลบคูณหารดูนะชุดนี้ 150 บาท เนื้อนิกเกิลอมทอง ไม่ใช่นิกเกิลลุง 90 ประมาณ 96 97 98% เป็นเนื้อนิกเกิลอมทองเนื้อนิกเกิลอมทองซึ่งมีเป็นเนื้อที่สวยงาม FC ฮะประมาณนี้เนาะชุดละ450โอเคหลังจากนั้นเราขยับมาดูแถวสุดท้ายสำหรับรายการนี้ FC ฮะนี่คือเหรียญ25 สตางค์เนื้อดีบุกปี 2489 ด้านหลังพญาครุฑด้านหน้าเป็น รัชกาลที่ 8 เนื้อดีบุกไม่ผ่านการใช้งานถือว่าระดับไม่ผ่านการใช้งานและ FC แบบนี้เอาใครอยากได้ฮะ ใครอยากได้เหรียญละ150 บาทโอเคเนาะหลังจากนั้นก็เป็น5 สตางค์นี่25 สตางค์ FC ฮะเหรียญชุดนี้ก็จะมี2แบบเอาละพูดไปก็จะยาวเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อันนี้ก็เป็นเนื้อดีบุกสภาพไม่ผ่านการใช้งานเก่าเก็บ FC 5เหรียญนี้ตามข้อมูลกำเนิดราคานี่อยู่ที่ประมาณ600 500 400 300นั่นคือราคาที่เขาฝากไว้ตามGoogle ช่องหยุดต่างๆ FC ฮะช่องของปาซื้อเข้าขายออก FC ฮะเหรียญนี้อ่ะหน้าหลัง ด้านหลังเป็นรูปพญาครุฑ ด้านหน้าเป็นรูปพระหลวงรัชกาลที่8ของเรานะตอนท่านทรงพระเยาว์แล้วตอนท่านทรงเป็นเด็กเห็นไหมน่ารักอ่ะนะโอเคเนาะตอนนี้ตอนท่านทรงเป็นหนุ่มนะ อ่ะตอนเฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ยเห็นไหมฮะเนาะเขาออกแบบมาได้ดีอ่ะ FC นะออกมาแล้วคล้ายเหมือนด้วยตอนเป็นเด็กกับตอนเป็นหนุ่มใช่ไหมอ่ะ FC ฮะ5 สตางค์ข้อมูลของเหรียญราคาสูงกว่านี้อยู่แล้วเอาใครอยากได้ฮะเหรียญละ200 บาท200 บาทเท่านั้นเองโอเคเนาะให้ดูเนื้อดีบุกซะ FC นะให้ดูเนื้อดีบุกซะ นะ เนี่ยอันนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ผ่านการใช้งานแต่ก็เป็นเหรียญอยู่ในโหมดเก่าเก็บราคาซื้อเข้าขายออก FC ฮะถ้าเหรียญสภาพเดียวชิ้นราคาเดียวกันราคาก็จะต่างกันโอเคเนาะเอาเข้าใจแล้วขยับมาเลยอันนี้เป็นเหรียญหน้าเหรียญ50 บาทที่ระลึกเนื้อนิกเกิล ที่ระลึก50 ปีโรงเรียนนายเรืออากาศ FC ฮะเหรียญนี้เข้ามากันด้วยแต่ก็มีนักสะสมก็จับจองไปเรื่อยๆเหมือนกันบางทีก็อาจจะ ไม่หลุดไปสักทีเดียวก็มีแต่ผลสุดท้ายเขาก็มาเข้ามาจับจองนะป้าปาบอกเลยให้เหรียญนี้ผลิตออกมาไม่ค่อยจะเยอะถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญ50 บาทที่ระลึก12 วาระนะวาระนี้และวาระหนึ่งที่ผลิตไม่ค่อยเยอะนะอ่ะเป็นเหรียญตัวติดในชุดเข้าด้วยนั่นแหละ FC ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้300 FC ฮะ300ป้าปาให้ไป320 บาทนะ ถ้าแชมป์จริงๆก็ว่ากันไปใหม่นี่ก็แชมป์นั่นแหละ FC อ่ะดูเอา320 บาทโอเคไหมปื๊ดวางไว้บางทีเข้ามาแล้ว FC ฮะเหมือนจะเยอะเยอะเยอะเวลาเราจังหวะเราได้มาเยอะเราแบ่งปันออกไม่คล่องนะ FC ฮะนะเราก็ใจถอดเหมือนกัน เราก็ใจถอดผลสุดท้ายแล้วก็มีนักสะสมมาช่วยป้าป๋าก็ฝากขอบคุณจริงๆฮะที่เล็งเห็นถึงเหรียญหายากในชุดของเขานะแล้วก็ยังไงดีอะ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอยู่แล้วก็ลองดูกันก่อนนะอย่าเพิ่งตายใจอย่าเพิ่งใจถอดไป FC ฮะอ่ะเหรียญละ320 บาทตรงนี้เป็นเหรียญหน้าเหรียญ100 บาทมีแค่เหรียญเดียว เมื่อก่อนบางครั้งเห็นปอปาวางทีใช่ไหมมาเยอะๆปอปาก็อยากแบ่งปันออกให้เร็วอะไรประมาณเนี้ยนะน่าเก็บสะสม FC ฮะ100 บาทที่ระลึกเนื้อนิกเกิลเหมือนกันใครอยากได้ฮะ250 บาทโอเคเนาะไปดูตรวจตาดูที่ว่าทั้ง50 บาทที่ระลึกและ100 บาทที่ระลึกเนี่ยในชุดของท่านมีวาระนี้แล้วหรือยังหรือใครที่มีทุนทรัพย์สูง FC ฮะสะสมแล้วไม่เสียดายเงิน ที่จะนำมาแลกเปลี่ยนกับเหรียญช่องของปอปาก็ปอปา นำปอปานี่ สนับสนุนเลย FC อ่ะโอเคเนาะหลังจากนั้น FC ฮะมีกันแค่2เหรียญ นี่คือเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 สภาพผ่านการใช้งานแต่สวยงาม FC ฮะลายลักษณ์อักษรคมชัดนะสังเกตดูฮะว่าเขายังคมชัดอยู่นะ FC อย่าลืมนะฮะปี 46 สภาพเหรียญค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวใครอยากได้ FC ใครอยากได้2เหรียญนี้ เหรียญละ500 บาทเท่านั้นเอง เหรียญละ500 บาทเท่านั้นเองฮะ FC ฮะเหรียญขอบสวยกลางเหรียญค่อนข้างสวย สวยนี่ FC ฮะผ่านการใช้งานก็ต้องอนุโลมนะแต่อันนี้ก็สวยจริงๆนะเป็นเหรียญที่ใช้ได้เลยอ่ะ FC ดูนะฮะ กลางเหรียญหรือว่าพระบรมรูป FC ฮะ จะไม่มีร่องรอยแผลเป็นเลย จะไม่มีเลยอันนี้ด้านหน้านะ FC ดูไม่ยาก FC ฮะเหรียญถ้ามีรอยจัดๆนะปอปาก็ขายออก300 350ก็มีนะแต่เหรียญนี้เขาสวยโอเคไหมฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะถ้ามองภาพรวมเหรียญละ500 บาทเท่าเองพลิกด้านหลังกลับคืนให้ปี 46 FC ฮะปี 46 เหรียญละ500 บาทเท่าเองหลังจากนั้น FC ฮะปิดท้ายรายการข้อของเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่5เป็นเหรียญกระสาบเงิน FC ฮะเหรียญกระสาบเงิน นี่คือเหรียญ บาท1 ร.5 ตราแผ่นดิน FC ฮะเหรียญบาท1 ร.5 ตราแผ่นดินผลิตมาครั้งแรกก็ไม่มีรสนะไม่มีรสราคาจะไม่สูงเท่านี้เพราะว่าผลิตออกมาโอ้โหหลายปีเลยตั้งแต่รส95จนถึงรส119พูดถึงไม่มีรสนะก็ลองไปไล่ดูฉะนั้น เราจะพบเจอเหรียญชำรุดทรุดโทรมเหรียญที่พบเจอได้ง่ายก็จะเป็นเหรียญบาท105ตราแผ่นดินแบบไม่มีรส แต่สำหรับรส120 121 122 123 124 125และ126 FC ฮะผลิตกันปีต่อปี ที่บอกได้ว่าปีต่อปีก็คือรส120ใช่ไหมผลิตเสร็จปั๊บพอปีต่อมาก็เป็น121นะจบจาก121ก็เป็น122แสดงว่าเหรียญที่มีรสนั้นผลิตกันปีต่อปีเลยสันนิษฐานกันว่าจำนวนการผลิตนั้นไม่มากเท่าเหรียญร5ตราแผ่นดินแบบไม่มีรส FC 5เหรียญนี้คือรส124สภาพผ่านการใช้งาน ก็ประมาณนี้แหละเนาะอ้าวโอ้ถ้าไม่ผ่านการใช้งานนะเขียวมรกตออกเนื้อแดงก่ำไปประมาณนู้นมั้งเนาะอย่างเงี้ยผ่านการใช้งานฮะFC รส124ใครอยากได้แน่นอนฮะรส124ถ้ามีรสแล้วก็ถ้าหากสภาพดูดีขึ้นมาบ้างคมชัดบ้าง FC ฮะราคาก็จะค่อนข้างหลายร้อยถึงหลักพันกว่าเหรียญนี้ FC ฮะรส124ใครยังไม่มีดูสภาพเรียบร้อยนะฮะ นูนของสันขอบก็วิ่งรอบเหรียญนั่นแหละ FC ฮะแต่เพียงแต่เขาไม่ครบนะนูนของสันขอบวิ่งรอบเหรียญเขาไม่ครบแต่เขามีค่อนข้างจะมีนูนอยู่แล้ววิ่งรอบเหรียญเลยนะด้านหลังอ่ะแต่ด้านหน้านี่ค่อนข้างจะสวยงามกว่านะแล้วลายลักษณ์อักษรฮะพระบรมรูปก็ยังชัดเจนอยู่ระดับนี้ FC ฮะเหรียญละ950 บาทที่จริงปะปาว่าจะขาย 1,100 1,200 1,150 ที่ตั้งไว้น่ะ 1,100 1,150 แต่ไม่เป็นไร FC ฮะเหรียญนี้อ่ะ ปะปาก็จะแบ่งปันให้นักสะสมช่องของปะปาด้วยสำหรับนักสะสมเดิมๆใครที่เข้ามาใหม่ก็เข้ามาศึกษาแล้วก็ลองคุยกับแอดมินดูนะโอเคนะฮะเหรียญนี้รศ124เหรียญละ950 บาทปิดท้ายรายการ EP ปะปามาขายเหรียญในวันที่8เดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2567 EP ที่457 FC ฮะ950 ปิดท้ายรายการ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายการเหรียญที่ช่องของปะปานั้นนำมาแบ่งปันปะปาฝากขอบคุณทุกๆ EP ที่ผ่านมา FC ฮะตั้งแต่2ปีที่แล้วเราก้าวเข้ามากันจนถึง400กว่า EP น่าจะโดน500 EP ถ้าหากบันทึกไว้ทั้งหมดช่วงมาทำแรกๆก็ไม่ได้บันทึกรายการที่ว่าช่องจะยืนอยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ได้อะไรประมาณนั้นเนาะเรามาแจ้งเกิดกันในช่วงแรกครั้งแรกๆเลย EP แรกครั้งแรก FC ฮะก็ได้รับการต้อนรับจากบรรดาชาวนักสะสมครั้งแรกเลยโพสต์ปุ๊บ FC ฮะเผยแพร่คลิปปั๊บมีนักสะสมเข้ามาจับจองปอปาย้อนหลังกลับไปขอบพระคุณนักสะสมที่ EP แรกเลยนะ EP แรกเลยเมื่อ2ปีก่อน นะทำให้ปอปานั้น แจ้งเกิดแรกๆเลยก็ EP แรก FC ฮะตอนนั้นขายเหรียญ2บาทปี50มั้งแล้วก็เหรียญ10บาทปี41ปี42 34ปอปาทำให้เป็นอัลบั้มไงเก็บไว้ตั้งแต่10ปีที่แล้วไม่คิดปอปาจะมาเป็นช่อง YouTube นะแต่ปอปาก็ศึกษาแล้วก็มาทยอยทำ YouTube มาพอผ่านกฎแล้วอะไรแล้วประมาณเนี้ยปีนั้นติดโควิดด้วย FC ติดโควิดกันอย่างหนักเศรษฐกิจร่วงเลยใช่ไหม ปอปานี่ย้อนรอยถอยหลังกลับ ต่างจังหวัดภูมิลำเนาบ้านตัวเอง FC ฮะไม่รู้จะทำอะไรครั้งแรกเลยโพสต์เหรียญออกจำหน่ายขายแบ่งปันได้รับการต้อนรับจากคลิปแรกจนมาถึงคลิปที่457โอเคครับปะปาฝากขอบคุณตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP นี้โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าก็พบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ